อ้าวเบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับ <coughs> เบนซ์ก็คือเบนซ์ครับกับเบนซ์คันที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเบนซ์เนี่ย มันได้รับความ นิยมไปทั่วโลกนะครับมาตั้งกี่สิบปีแล้วล่ะเบนซ์นี่น่าจะมีเป็นร้อยปีแล้วนะผมก็ยังไม่ได้ค้นข้อมูลรายละเอียดเท่าที่รู้นะครับมันเป็นรถเยอรมันนะครับมีเหล็ก แข็งเหล็กหนารถก็เลยแข็งแรงทนทานนะครับใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นของดีๆนะหนังแท้ทนทาน20ปีเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีริ้วรอยนะคือเบนซ์เนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ก็แล้วแต่นะมันก็ได้รับความนิยมนะเพราะว่าในด้านการตลาดมันคือสิ่งที่แสดงออกถึงความสำเร็จในชีวิตนะการมีเบนซ์ใช่ไหมมันก็ถูกสร้างค่านิยมตัวนี้ขึ้นมามันเลยติดตาตึงใจผู้ใช้ทั่วโลกนะแบรนด์อื่นจะเลือกเข้ามาชนกันในตลาดนี้โดยตรงก็ต้องสร้างความชัดเจนที่แตกต่างเรียกว่าเดินตามรอยซ้ำทางกันนี่ กินเบนซ์ไม่ลงแน่นอนนะครับก็คิดดูแล้วกันปัจจุบันนี้ยอดขายเบนซ์ทั่วโลกนี่โอ้โห แบบเยอะมากนะฮะก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ท่านได้ดูนะครับเบนซ์เนี่ยมันก็มีหลากหลายซีรีส์นะ เบนซ์ A Class B Class C Class E Class นะเบนซ์ Sport เบนซ์ SLEO เรียกว่ารายละเอียดแต่ละ section ของมันเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างคันที่ท่านได้เห็นอยู่เนี่ยเรา มามองกันในแง่ว่า มันเป็นเบนซ์ที่มีอายุอานามไม่ใช่น้อยละ20 ปี up แล้วนะครับแต่ดูสภาพดูทรวดทรงมันนะครับไม่ว่ามันจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่เขาได้รับการทรีทเมนต์ปรับปรุงตกแต่งออกมานะเรียกว่าระดับ basic เลยกันตามแต่รสนิยมของแต่ละคนนะฮะสร้างจุดขายให้กับรถตัวนี้นะก็จะเอาหรูเอาซิ่งเอาแรงล่ะใช่ไหมจะเปลี่ยนเครื่อง จะโมเครื่องหรือว่าจะ ตกแต่งภายนอกสเกิร์ตสปอยเลอร์ล้อแม็กดีๆอะไรก็ แล้วแต่จะดีไซน์กัน